ขอเจริญพรญาติโยมญาติธรรมทั้งหลาย ชีวิตของคนเรานั้น ถ้าเราใช้ชีวิตคนเดียว มันก็จะอาจโดดเดี่ยว เราอาจจะไม่ได้เก่งอะไรที่หลายๆเรื่องพร้อมกัน ชีวิตของคนเรานั้นความเก่งหรือว่าความสามารถของแต่ละคนนั้นมันไม่เหมือนกัน บางคนก็ถนัดในอีกด้านหนึ่งบางคนก็ถนัดในอีกด้านหนึ่ง ทั้งนั้นทั้งนี้ในการใช้ชีวิตนั้น หลายคนน่ะดี ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันทำงาน แต่ถ้าเราไม่มีความสามัคคีถ้าเราไม่ร่วมแรงร่วมใจกันถ้าเราไม่รักและไม่เคารพกัน หลายคนก็ไร้ค่าอย่างพระอาจารย์มาเดินจาริกธุดงค์ในครั้งนี้พระอาจารย์บอกกับศรัทธาญาติโยมว่า สิ่งที่สำคัญก็คือความสามัคคี ตอนนี้กำลังเดินเข้าถึงเส้นสายยังอีกไม่กี่โลก็จะถึงเส้นสายแล้วเพราะฉะนั้นแล้วความรัก ความสามัคคี เป็นสิ่งที่สำคัญ เส้นไซยังอีกไม่ไกลเส้นไซยังอีกไม่นานเส้นไซยังอีกไม่กี่วันเราก็จะถึงแล้วเพราะฉะนั้นแล้วขอฝากไว้นะโยมนะความรักและสามัคคีนั้นสำคัญที่สุดขอเจริญพร